จับไว้ดีๆนะคะเบรกนะคะแงงแง่แงงว่างแล้วว่างแล้วซึ่งโอ้ยโอ้งตึ้งโอ้ยโอ้ยโอ้ยขับยังไงคะน้องจีนขับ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 ยังไงทำไมกระตุกกระติกจังเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยบน้องจีนดูเลี้ยวไหนเลี้ยวซ้ายหรือขวา เปนขับว <minutes? S 2> oh, ่าเปล่าซ้ายขวาเข้ามาจับจัจไม่ด้บดับัไปทางไหนนจินนจินไปทางไหนคะเลี้ยวเลี้ยวเดีวนเลี้ยวอะไรซ้ายขวาเลี้ยวไปคะนุจินเลี้ยวไป